สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมเมื่อคืนนี้ฝรั่งเศสของเรานะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชมครับขาดเพียงแค่1เม็ดเท่านั้นสำหรับบอลโอเวอร์ครับคุณผู้ชมครับแต่ตัวซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมนะฮะที่วางไว้ให้ในครอบครัวครับผมอาร์เจนตินาใครฟังไลฟ์สดบทวิเคราะห์ครับคุณผู้ชมครับ 0.5 0.5-1 นะครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับเป็นบอลในรอบ8โมงเช้าครับคุณผู้ชมครับอาร์เจนก็ได้ใช้ไปนะครับผมนะฮะสวัสดีครับคืนนี้ครับบอลก็เยอะเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะอยากจะตามคู่ไหนอยากจะดูคู่ไหนเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะตัวหน้าช่องของจเด็จมือทองนะครับขอแก้มือนะครับผมนะฮะทางด้านของโอเวอร์ฝรั่งเศสเมื่อวานหน่อยละกันนะครับจะเป็นคู่ของจอร์เจียครับคุณผู้ชมครับนะฮะเจอกับโปรตุเกสครับคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าคู่นี้มันแน่นะครับการเปิดตัวของโปรตุเกสก็ใช้ย่อยอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะในรอบตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราเป็นฟุตบอลยูโร 2024 นะครับผมนะฮะบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับฟังกันครับจากสถิติให้ด้วยในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนะปี 2008 นะครับทางด้านของโปรตุเกสได้ชัยจอร์เจียมาครับคุณผู้ชมครับแต่บอลค่อนข้างจะนานมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนะเรามาดูฟอร์มการเล่นของปัจจุบันดีกว่านะครับในนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับของจอร์เจียเนี่ยนะครับศึกฟุตบอลยูโรนะครับผมนะฮะก็ผ่านมาทั้งสิ้น2นัดด้วยกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะทางด้านของจอร์เจียของเราเนี่ยนะครับยังหาชัยไม่ได้เลยนะครับเป็นนัดที่พ่ายกับตุรกีครับ 3-1 ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับเสมอกับทางด้านของสาธารณรัฐเช็กนะครับผมนะฮะด้วยสกอร์ 1-1 ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเปิดหัวนะครับผมนะในยูโรเนี่ยไม่สวยเลยครับคุณผู้ชมครับทางด้านของทัพฝอยทองโปรตุเกสของเราครับคุณผู้ชมครับนะเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะรักษาคุณภาพได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับยูโร2นัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมาทั้ง2นัดเลยนะครับแต่อาจจะออกสตาร์ทนะครับผมนะในช่วงนัดแรกของยูโรเนี่ยนะครับที่เจอกับสาธารณรัฐเช็กเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะก็ได้ชัยแหละครับคุณผู้ชมครับแต่จากการเปิดตัวเนี่ยมันแค่ยกนะฮะเพราะจำได้เลยว่านัดนี้เปิดตัว1เม็ดครับสำหรับทางด้านของโปรตุเกสนะครับก็ได้ชัยสาธารณรัฐเช็กเนี่ยอยู่ที่ 2-1 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วเขาก็ไปได้ชัยจากตุรกีนะครับผมนะฮะด้วยสกอร์ 3-0 นะครับตุรกีเนี่ยที่เคยเจอกับทางด้านของจอร์เจียมาเนี่ยนะครับผมจอร์เจียก็พ่ายกับตุรกีมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ถือว่าเป็นฟอร์มของจอร์เจียที่ยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะกับกันครับคุณผู้ชมครับทางด้านของโปรตุเกสเองนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบแล้วนะครับผมมองว่านัดนี้ยังไงก็ต้องเอานะครับทางด้านของจอร์เจียครับคุณผู้ชมครับผมก็มองว่ามันเป็นบอลมัดมือชกอ่ะมันต้องได้ชัยสถานเดียวครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะได้เข้ารอบต่อไปนะครับก็เลยมองว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับโปรตุเกสเนี่ยก็เปิดตัวสมเหตุสมผลแล้วนะครับด้วยความแข็งแกร่งด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับคุณผู้ชมครับนะค่อนข้างจะล้นอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของจอร์เจียเองครับคุณผู้ชมครับถึงจะมัดมือชกนะครับผมนะให้ได้ชัยในนัดนี้แต่เขาต้องกลับมาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างทัพฝอยทองนะคุณผู้ชมครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำอะไรได้ไม่มากครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตแก้ของบอลเมื่อวานแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะเดินทางไปเที่ยวโปรตุเกสครับคุณผู้ชมครับหน้ากำแพงเลยขาดแน่นอนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะโมเมนตัมมาแล้วนะครับรวมถึงกระแสฟุตบอลต่างประเทศก็มาเต็มครับคุณผู้ชมครับนะฮะขอให้หวานเจี๊ยบกับโปรตุเกสคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนคู่อื่นเนี่ยคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะตัวซูเปอร์มันจะเป็นตัวไหนนะครับผมนะฮะก็เข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็จมือทองเปิดแอปพลิเคชันเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้เจเด็จขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ